เนี่ยเหรอ
นี่ไงที่เขาถ่ายก็ถ่ายมุมนู้นมั้ง ไปเดี๋ยวเราเข้าไปเดินกัน
ไหน
เข้าข้างใน เออ
มาทำ
ไหนคะ
ทำไม่เห็นบอก
นี่ไง ถ่ายรูปตรงนี้เลย เนี่ยสวยนะ เนี่ย
ถ่ายก็ถ่ายสิ ก็ถ่ายวิดีโออยู่
กราบนมัสการเจดีย์พระธาตุ
ปะ
ว่าไงคะ
วัดเจดีย์คือหลักฐานเพราะบ้านช่วยบ้านจัดสนามรอบปีวัดด่านนิสัย
เชิญ ดูดิอันนี้
บ้านกาวัดพัน
ก็มาถึงที่นี่แล้วก็ต้องมากราบสิคะ
และ
มาที่แรกเลยเหรอ
ใช่ ที่นี่เป็นองค์พระธาตุพนมอยู่ที่จังหวัดนครพนม
เนี่ยดูดิ เห็นไหม
นี่ไงเขาให้ไปเอาน้ำผสม นี่เขาขึ้นไปส่งกัน
ร่ำรวยโภคทรัพย์ร่ำรวย
ตรงนี้ เป็นจุดแล้วเขาโอ้พอดู
ก่อพระเจดีย์ทรายไง
เขามีนี้ด้วย
ก็ส่งน้ำก่อพระเจดีย์ทรายไง ใช่ไหม เห็นไหม
อยู่ด้านหน้าก็ไม่เห็น ตอนอยู่ด้านหน้าก็ไม่ยอมเรียก เขาบอกว่าไมค์มันอยู่ทางนู้น
ที่เดินทางมาจากทั่วสารทิศวัดศรี
เนี่ย
ดูไหม
จะถ่ายลง
ร่วมในการถวายปัจจัยที่พระธาตุพนมนะครับแล้วก็กราบนมัสการเจดีย์พระธาตุ เดินทางมาร่วม บริจาคปัจจัยถวายพระธาตุพนมนะครับก็ขอบพระคุณเด้อขอให้เจริญ
พศแปด จะเกิดราวพุทธ
ร่ำรวยด้วยโภคทรัพย์ร่ำรวยด้วยเงินทองนะครับประกอบ
ศตวรรษที่สิบสอง เจดีย์ระฆังคว่ำบนฐานสี่เหลี่ยม
กิจการงานค้าขายทำสิ่งไหนก็แล้วแต่ด้วยอายุวันนะสุขังพละปฏิภาณธนสารสมบัติที่กราบนมัสการพระธาตุพนมนะฮะ ก็ขอบพระคุณเด้อขอให้เจริญร่ำรวยด้วยโภคทรัพย์ร่ำรวยด้วยเงินทองนะครับประกอบ
ทางวัดงดการจุดธูปเทียนและถือทองคำเปลือยภายในวัดพระธาตุพนม หากพบมีการโบกรถและหมุนเวียนขายดอกไม้และทองคำเปลือยและถนนที่ว่าตามไม่สบายใจ ขอให้ท่านแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือตำรวจที่ประจำประตูทางเข้าวัดได้เพื่อจะดำเนินการแก้ไข และด้วยความที่ทุกท่านได้ทราบตามกฎข้อจำกัด ทางวัด
ที่ท่านจะถือเข้าไปก็คือดอกไม้ธูปเทียนนะครับอานิสงส์มาถึงที่ตัวนะครับเชิญทุกท่านได้เลยครับ
ถ่าย
ถ้ามาอีสานเขาจะเป็นเป็นแบบพระธาตุกันซะเยอะ ถ้าไปขอนแก่นก็มีพระธาตุขามแก่น มาที่นี่ก็เป็นพระธาตุพนม ข้างหลัง
เชิญนะครับ คุณยายใจดีคุณพี่ใจดีทุกท่านที่เดินทางสู่สถานลานวัดในช่วงนี้ พี่น้องสงฆ์นำพระ
ถูก
มาช่วงสงกรานต์เขาก็มีให้ส่งน้ำพระด้วย ถึงไหนแล้ว
เราอยู่ที่นี่ นครพนม นี่ไงที่เขาให้ของมากราบ ลานพญาศรีสัตต ถ่ายรูปกัน
นะ
ฮะ ได้แค่นี้อะ
เหรอ อ่าเมืองอะไรก็เริ่มมอง ภูเขาเยอะมาก โอ้ เนี่ย มองไม่เห็นเลย เขาถ่ายกันอยู่
ตก
อยากกินปลาหมึกอ่ะ
เอาไหน อยู่นี่เหรอ เอาสิ รออยู่นี่เหรอ ล่องเรือ
เหรอ
เออ นี่ ห้าสิบบาท
แต่ว่ามีของจำหน่ายไง
ก็มีเครื่องดื่ม
นู่นไงออกไปแล้ว นู่นไงเรือออกไปแล้วนั่น
แต่น่าจะเป็นร้านไหม
เป็นแบบล่องเรือเหรออ๋อนี่ไง ขายลูกชิ้นทอดมาม่า
อืม พระอาทิตย์ตกดินไง
ไปแล้วหนุนเรือไปแล้ว แล้วปอจะพาพี่ไปไหนเนี่ย
นี่ไงเข้าไปดูอาหาร เหมาะทางพี่มากกว่าไหม Paradise Cruise เช็คอิน เรือออกจากท่าเรือกลับเข้าฝั่ง เรือปิด พนักงานจริงด้วย
สองที่พอมีไหมครับ
นี่ค่ะติดต่อตรงนี้นะคะ เดินขึ้นไปชมวิวไปถ่ายภาพได้แต่อย่างที่บอกว่าที่นั่งประจำตอนนี้คืออยู่ที่ลงตรงชั้นสองชั้นดาดฟ้าเต็ม
โอเคครับสองที่ครับ
หัวคนละสองร้อยอ่ะหนึ่งโต๊ะสองที่นะคะ ขอ walk in ชั้นสองสองท่านหนึ่งโต๊ะค่ะ ลงได้เลยค่ะโอเค
มั่วจริงๆ โอ้แต่ว่าไม่ทันดาดฟ้าน่ะ
ใช่ แต่เรา
แต่คอกลัวอะไรรู้ไหม ถ้าฝนตกแบบ อ๋อ หันมาหน่อยสิ
ใส่เสื้อชูชีพด้วย ห้ามดื่มแอลกอฮอล์
ค่ะแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่เรือสำราญแม่โขงพาราไดซ์ครูซหนึ่ง เรือของเรามีสามารถรองรับผู้โดยสารได้สูงสุด สองร้อย ท่าน ถือว่าเป็นเรือ โปรดสังเกตจุดที่วางใกล้บริเวณที่นั่ง สำหรับวันนี้เราจะใช้เวลาล่องเรือประมาณ สอง ชั่วโมง จุดต่อมาคือวัดป่าศรีบัวบานของชาวนครพนมมาแต่โบราณ
ก็เนื้อโค
เมื่อคราวย้ายกลับปิตุภูมิ
เนื้อโคขุนผัดค่ะ
ถนนบริเวณหอนาฬิกาจะเป็นตลาดถนนคนเดินที่เปิดให้บริการทุกวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์
มีอะไรทอดๆอีกไหม
ยี่สิบสอง นาฬิกา
ต้มจืดสาหร่ายอ่ะ
หรือว่าข้าวผัดปลาหมึกไหมถ้างั้นนะ
อืมข้าวผัดปลาหมึก
เอาเป็นข้าวผัดปลาหมึกแทนแล้วกัน เป็นข้าวผัดปลาหมึก
ที่บริเวณด่านตรวจคนเข้าเมืองใกล้ๆกับตลาดอินโดจีน
ไม่แพง ก็สองร้อยสามร้อย
มาตามยุคตามสมัยบางหลังก็พังทลายไปสิ้นสงครามกาลเวลาไปนะครับ กัปตันเรือก็จะพาท่านล่องไปเรื่อยๆนะครับแล้วไปกลับลำอีกทีบริเวณโบสถ์คริสต์ที่ใหญ่และก็สูงที่สุดของนครพนมเรานะครับ ที่พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วกันนะครับ ตอนที่เราไปกลับลำแล้วก็เราจะเห็นความสวยงามของนคร สถานการณ์ในช่วงนี้นะครับ หลายๆท่านก็
เรือไม่โคลงเลยนะ
ไม่โกง
คนที่คอยตรงนี้ยัง
ดูดิภูเขาสูงมาก
ใช่ปีกข้าง
คิดถึงคิดถึงเธอว่าเมื่อไรก็จะได้เจอได้เจออีกครั้ง
นั่นเหรอ อันนู้นน่ะเหรอ
คนที่ไม่ใส่บอก
อันนั้นของเทศบาลนะ
ฉันก็ตกลงมา
ๆใช่
มีลูกชิ้นขาย
มีลูกชิ้น
ซื้อของไปกินเองได้เปล่า
ขาย
แกเล่นเองคนเดียวหมดเลย
ไม่เป็น
เป็นตัวจังหวัดอยู่ไงแล้วฝั่งเขาเป็นอันนี้ละ ถามน้าอ๋อยด้วยอ๋อย
เร็ว
หมดละ
ข้าวผัดปลาหมึกค่ะ ลาบปลา บึก เนื้อ ผัดน้ำมันหอยและต้มยำปลาคัง
ดอกให้ไอเก็บมาฝากจากแต่ฟ้าโคกโจงโจงกี ใบลาตอน
มีเพลงถูกธีมแล้ว
คนข่าวคำคำจากตัวนำที่หัวสิคักแต่บ่มี
มีเพลงไม่ใช่เหรอคะ
อ่อนซ่อนลายย้ำตอนใหญ่ นา อ่อนซ่อนลายจนอาวรแต่น้ำเขาอยากสิลืมทุกเรื่องที่ผ่านที่ทำให้ใจมันปวดร้าว จนมาพ่อเจ้าคนไข้เจ้าผู้งามไม่ปานแต่ให้ขอแรงไปจากว่า
มาไกลเหมือนกันนะเนี่ย อันไหนอร่อย
ซอยชุบใจที่เพพังลามานางคนไข้
ลาบปลาบึก
สิเป็นไปได้บอกไอ้สิขอไปเคียงกายทั้งเจ้าบ่มีไผ
เหลือต้มเนี่ย ต้มไหลปลาคัง
ขันได้นางมาเคียงข้างสิขอ
ต้มยำปลาคัง
นางไปทดแค่โปรดน้ำเจ้าให้แน่
ได้เนื้อปลาเยอะมาก
ให้เจ้าแลในเด้อคำยามหนาวไอ้กาสิกอดยามร้อนไอ้กาสิหอ
เท่าไหร่เนี่ย
สิเป็นไปได้บอกไอ้สิขอไปเคียงกายเจ้าบ่มีไผ ขันได้นางมาเคียงข้างสิขอนางไปทดแก่โปรดน้ำแก้วให้แน่ดูแลบ่ลาไหล ไอ้สิคอย
อะไรเนี่ยเกี้ยง
ขอมองตาไหล
เผ็ดอ่ะ
ไม่คอยเตือน นี่เป็นคนแพ้ตั้งแต่ว่าท่านบอกหาที่เป็นคนคักเป็นได้แค่ในฝันจบแล้วอวสานก็หัวใจแหลกลานปิดตำนานหักเขาข้างเดียว
นี้เรือสำราญแม่โขงพาราไดซ์ครูซได้นำทุกท่านมาถึงแลนด์มาร์คสำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดนครพนม นั่นคือองค์พญาศรีสัตนคราช อีกสักครู่จะขออนุญาตพาทุกท่านสวดมนต์ขอพรทางน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคล
สนุกไหม คนเยอะมาก ดังเหรอ เพจอะไร นี่ไงร้านอาหารท่าเรือนี่ไง ใช่ไหม
ใช่
ที่จิมินายมันบอก
ใช่
เนี่ยเหรอที่เขาแบบตีตีกันอยู่ข้างนอก
นี่ฝั่งนี้ ใช่ โอ้นาฬิกาตรงด้วย
เอ้า ไม่ตรงมันจะมีประโยชน์อะไร ก็เลยมีทหารเวียดนามด้วยไง หนูพาพี่เดินไปเรื่อยๆนะ